โอละนอ ปลาลาแก้มพี่น้องปลาลา คนนิจิวะแปลว่าสวัสดี อีนางนานาลีอยู่แดนที่ญี่ปุ่น แก้มกะสีจุนพูนงามเลิศโสภา ฉันเป็นนางมัจฉาชื่อว่าฮิโนกิ คิ้วขาดของซิกงิแขววองดังโม ทางที่ซกกะโปขาโขงก้นขอด งามไปเบิดตลอดงามฮอดสนนอง ว่าจานั่นกะของของงามปล่อยดาคน นางนี้เป็นหอนหนย้อนความฝันคิดมาก ฝันเห็นพญานาคหลากสีเกี้ยวกาย ตั้งแต่น้อยจนใหญ่บ่เคยพอพบพาน นางนี้เกิดสงสัย คือสิอยู่ในด้านมหาสมุทรแปซิฟิกทะเลกวง โอ้ยละนอ ว่าแล้วสุบห่างแหวงแย่งคิง แล้ว let's go ละแม่นว่า เดินเอ้ยเข้าดีได้ว่ายออกจากที่ฮิโนกิมาช้าน้อยลอยล่องทะเลหลวง นาวากวงเขตควงแปซิฟิกกะดิกห่างกังวังเวินเพอเพื่อนพาไทยน้อง มองวังดำฝูงฉลามหรือว่าช้างพัดบ่มีพญานาคคือดำดังฝันว่า แล้วดันดันดุงลอยหาเห็นหมู่ฝูงโลมาตบตีบอลเลเฮโฮห้องฟ้องฟาดเพื่อดคุณแมงกะพุนและมานำโซกำตีมวยเห็นอวยสวยหน่วยนอปะกะลังแกขี้ดังให้ป้าดูแล้วถูสบู่ให้โอโทโลปานีโมนอนนาเลี้ยงไก่นางจึงลอยเข้าไก่อะไรเอิญเอ่ยถาม ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย วนว่ายตามท่อน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล เดียนตามหาพญานาคสุดแสนลำบากมหายาก แท้เด้
มีนามว่าฮิโนกิฮิโนกินะครับวันนี้นะสวัสดีครับสวัสดีเป็นทางการหนึ่งวันครับวันนี้โปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงวันนี้นะครับส่งท้ายสัปดาห์นะกับวันที่
เห็นแต่
28 พฤษภาคม 2565 วันเสาร์นะครับเกือบ 17 นาฬิกาวันนี้มาดูโปรดีทีเด็ดชุดนี้สามารถอัปเดตได้ถ้าเพิ่มเป็น power amp นะชุดนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้ถ้าเป็น power amp เพิ่มเป็น 4x4 ก็มาที่ชุดนี้เลยนะครับนี่นะทุกอย่างเหมือนกันหมดทุกอย่างนะคล้ายคลึงกันแต่เราแค่เปลี่ยนแค่ power amp มาเป็น MT 4800 ก็จะเป็น 4x4 ได้แค่นี้หัวเครื่องก็มีชุดนี้นะครับนี่หัวเครื่องเป็นชุดนี้มิกเซอร์ใช้ตัวเดิม เพิ่มแต่ตู้2ใบเสียงกลาง2ใบ sub bass 2ใบ power amp ใส่ 4,000 4 channel เข้าไป 4,800 ก็จะเป็นชุด 4x4 ทันทีนะครับนี่แค่เปลี่ยนแค่แอมป์นิดเดียวมาดูชุดนี้กันก่อนครับชุดนี้นะฮะ 39,900 บาทกับชุดกินปลาชุดขายดีประจำสัปดาห์ชุดขายดีประจำเดือนในรอบ 3 เดือนกับชุดกินปลา 39,900 บาทลำโพงคงหลอด 18 นิ้ว 18 Pro 2 นะฮะ แม่เหล็ก 2 ก้อน 1,200 วัตต์นะครับ Power Amp ก็ยังเป็นตัวเดิมครับเดี๋ยวมาดูที่ชุด control ก่อนหรือว่าชุดหัวเครื่องก่อนครับหรือว่าเครื่องปรุงก่อนตัวนี้นะ Power Amp เป็นรุ่น MT 800 นะครับ 1,200 วัตต์คูณ 2 EQ Cross ไมลอยรุ่นจูนขึ้นได้เนี่ยเป็นตัวใหม่ครับนี่จูนขึ้นได้ปรับความถี่ได้เป็นคลื่นตัวใหม่ตัวนี้เป็นจูนขึ้นได้ปรับความถี่ได้เสียงไมค์นี่บอกเลยชัดมากครับชัดมากตัวนี้ครับ Pro 11 นะครับนี่ Pro 111 หรือว่าตอง 111 Pro นี่ของ Eurotech ตัวนี้นะครับนี่นะใช้ไมค์ตัวนี้นะเดี๋ยวจูนขึ้นได้เดี๋ยวไมค์2ตัว แล้วก็มีปลั๊กไฟนี่ครับปลั๊กไฟรุ่น TD8 อีก1ตัวแล้วก็ rack 2ฝาผิว Kevlar 2ฝาหน้าฝาหลังนะครับนี่มุมอลูมิเนียมสวยๆนะครับ 8U หรือ24ตัวนี้นะครับอีกหนึ่ง rack อ่ะแล้วก็มาดูที่มิกเซอร์มิกเซอร์เป็นรุ่น6 Channel นะนี่6 Channel 3 Parametric 1 aux 1 Effect pan ซ้ายขวาได้ USB Bluetooth Phantom 48 โวลต์ EQ ในตัวนะครับเอฟเฟก99 โปรแกรมเอฟเฟกแท้ฟังเสียงใหม่ชัดๆแบบนี้นะครับเช็คสวัสดีครับทดสอบเช็คเช็คทดสอบสวัสดีครับ <laughs> เสียงระเบิดใช่ไหมเมื่อกี้นี่เอามาดูที่ชุดทวนก่อนนะโอ้วันนี้หลากหลายชุดหลากหลายโปรโมชั่นวันนี้ 28 พฤษภาคมนะครับส่งท้ายสัปดาห์วันเสาร์ที่ 28 พฤษภาคมอ่ะ นี่กันต่อนะครับ นี่ครับนี่ ทีนี้1 12 นิ้ว1คูณ1นะครับ12 นิ้ว1คูณ1ไม้อัดแท้ไม้อัด20 มิลหัวจับเหล็กลูกยางกันกิ้ง เพจหลบฝน ชุดแขนโรงงานตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานแล้วเป็น unit คอม44เหมือนเดิม network ในตัว ส่วนเสียงกลางเป็นลำโพง 1290 นะครับเป็นรุ่น 400 วัตต์นะตัวนี้ก็จะอัปเดตขึ้นมาจากตัว 350 วัตต์ เป็นรุ่น 400 วัตต์ ตัวนี้เสียงบอกว่าชัดมากครับเป็นเสียงไงเสียงอะไรชัดมากนะ 18 นิ้วเป็นรุ่น 18 Pro 2 เป็นเทอร์โบได้เป็น BV ได้เป็นแผ่นดินไหวได้ลูกค้าเลือกได้ไม่ต้องเพิ่มตังค์นะครับนะถ้าเป็นชุดกินปลานี้เลือกได้นะครับอยากได้เป็น BV อยากได้เป็นมาติน อยากได้เป็นเทอร์โบเนี่ยเทอร์โบ 18 นิ้วนี้ตัวนี้ครับนี่รุ่นนี้ นี่เทอร์โบรุ่นใหม่เดี๋ยวเป็นรุ่นฝาหลังนะตัวนี้เป็นรุ่นฝาหลัง เป็นเทอร์โบ 18 นิ้วเป็น BV อย่างนี้ก็เลือกได้ที่ลูกค้าต้องการนะชุดนี้ 39,900 บาทชุดกินปลานะครับอัปเดตเพิ่มเติมได้กินปลาจากอัปเดตสมมติว่า มีชุดกินปลาอยู่แล้ว อยากเพิ่มเป็น ชุด 4x4 ก็มาเป็นชุดนี้ครับนี่เพิ่มเป็น4 channel นี่นะครับแต่ว่าจะเป็นรุ่น FT 4008 นะ ถึงจะขับได้ลงตัวที่ 1,200 วัตต์คูณ 4 นะครับ คูณ 4 เลยนะครับเพราะว่าจะได้ลงตัวกับนะครับขับที่ 4 โอห์มกลาง2 channel นะครับเบสก็2 channel ขับที่ 4 โอห์มมันก็ลงตัวพอดีนะถ้าเพิ่มแอมเพิ่มเท่าไหร่แล้วมีโปรโมชั่นพิเศษให้ถ้าเพิ่มแอมนะครับถ้าเพิ่มแอมเราจะมีโปรโมชั่นพิเศษให้ก็ตามที่งบประมาณของลูกค้าแต่เราจัดโปรนี้ก่อน 39,900 บาทชุดกินปลา อัปเดตมาเป็นชุดกินปลาอัปเดตก็เพิ่มเป็น4 channel ก็เป็น4คูณ4ทันทีลูกค้าก็สามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับก็เพิ่มแค่ power amp เพิ่มตู้ แล้วก็เพิ่ม sub bass เพิ่มดอกก็เป็น4คูณ4แต่เราขายชุดนี้ก่อน 39,900 บาทชุดกินปลานะครับ อ่ะฟังเสียงเพลงฟังเสียงเพลงวันนี้ โอ้แต่ละเพลงบอกเลยว่านี่ครับนี่ เปิดจาก YouTube แล้วนี่ไม่ต้องอะไรมากมายครับนี่ ตัวไหนเด้งขึ้นมาก็เปิดเลยนะครับนี่ครับเอ้า ฟังซาวฟินฟังซาวฟินครับ เอา39,900 บาทฟังอีกหนึ่งรอบฟังอีกหนึ่งรอบฟังอีกหนึ่งรอบนะครับ เด็ดๆครับเด็ดๆวันนี้ครับซาวฟินเพราะๆครับวันนี้ โปรดิเทที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์เชียงกงวันนี้ 28 พฤษภาคมนะครับ เอาฝากทุกแล้วกันครับชุดนี้ครับโอ้โหเสียงก็เริ่มหมดครับวันนี้วันเสาร์ครับสิ้นสุดสัปดาห์พอดีครับเสียงก็เริ่มเบาลงครับวันนี้นะไม่ว่าจะเป็นจากการรีวิวอุปกรณ์สินค้าแล้วก็มาที่ไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดแล้วไป live streaming แล้วก็ทำโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับงานสปอร์ตโฆษณาต่างๆ ก็เราช่วยสำหรับลูกค้าทุกท่านที่อยากให้ทำให้นะครับแล้วงานประชาสัมพันธ์ต่างๆ งานรถแห่ที่สปอร์ตโฆษณานี้ก็ รับช่วยปกติก็ไม่ได้ทำแต่ว่าช่วยพี่น้องที่อยากให้ช่วยอัดสปอร์ตอะไรต่างๆ ให้ช่วยโดยเฉพาะงานของหน่วยงานราชการเราก็ช่วยต่างๆ ของที่ร้านที่อยากให้ช่วยนะครับงานรณรงค์ต่างๆนะก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ วันนี้โปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีกับร้านมิวสิคซาวด์เซียงกงนะ 28 พฤษภาคมยามเย็นวันนี้นะฮะชุด2คูณ2นะฮะ18 นิ้วลำโพงโครงหล่อแม่เหล็ก 2 ก้อนนะไว้4นิ้ว 1,200 วัตต์ OBOM โอ้ไม่ใช่1,200 วัตต์ 18 Pro 2 นะสำหรับชุดนี้ 18 Pro 2 1,200 วัตต์อ่ะ ชุดนี้นะครับ 39,900 บาท ขอบคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ